บารมีเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ รุ่นกรุงธนบุรี เนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติ ช่วยชีวิตหนุ่มใหญ่ให้รอดตาย จากเหตุรถพลิกคว่ำหลายตลบ พุ่งชนเสาบอกทาง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกา บนถนนสายวัดยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครคุณประนอมพุ่มสงวน และภรรยาได้ขับรถยนต์กระบะสี่ประตู ออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระ ผ่านไปยังบริเวณที่เกิดเหตุ ได้เกิดเหตุรถเสียหลักลื่นไถลจากน้ำเมือกปลาสลิด ทำให้รถพลิกคว่ำตีลังกาหมุนเคว้งหลายตลบ และพุ่งเข้าชนกับเสาหลักกิโลเมตร ความแรงยังทำให้หมุนพุ่งเข้าชนกับป้ายบอกทาง สภาพรถพังยับเยินทั้งคัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีรถสัญจรผ่านไปมาหนาแน่นอย่างมาก โดยเฉพาะรถสิบล้อและรถบรรทุกต่างๆ แต่สองสามีภรรยากลับรอดตายจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำตีลังกา และยังรอดตายจากการโดนรถคันอื่นที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าชนซ้ำอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทีมงานหนังสือพิมพ์กระชอน ดอทคอม ได้มีโอกาสโทรคุย ขอสัมภาษณ์กับคุณประนอมพุ่มสงวน หนุ่มใหญ่ชาวอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ถึงเหตุการณ์เฉียดตายที่เกิดขึ้น ว่ามีความเป็นมาอย่างไร คุณประนอมพุ่มสงวนได้กรุณาเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่า ในวันดังกล่าว ตนและภรรยากำลังออกไปทำธุระที่ได้นัดหมายกับพรรคพวกไว้ โดยขับรถผ่านมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุด้วยความเร็ว ไม่ทันระวังว่าบริเวณนั้นมีน้ำเมือกปลาสลิดที่รถขนปลาทำหกทิ้งไว้ตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งน้ำเมือกปลาดังกล่าว เมื่อผ่านเวลาไปสักระยะ จะยิ่งทำให้ถนนบริเวณนั้นลื่นมาก วันนั้นไม่ใช่เกิดเหตุกับผมแค่รายเดียว ก่อนหน้ารายของผม ก็มีอุบัติเหตุรถชนกัน รถพลิกคว่ำแล้วชนกับรถที่ตามมาก่อนหน้าผมถึง สิบสี่ ราย ผมเป็นรายที่ สิบห้า ส่วนตัวแล้วผมเชื่อมั่นว่าการที่ผมและภรรยาสามารถรอดตายมาจากอุบัติเหตุเฉียดตายในครั้งนี้ เป็นเพราะพระบารมีแห่งเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ รุ่นกรุงธนบุรี เนื้อทองแดงลงยา ลายธงชาติ ที่ผมห้อยติดคออยู่ตลอดเวลา เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินที่ผมได้มาฟรีจากพี่ที่ผมเคารพ พี่วิทย์วัดอรุณ อัครวิทย์รัตนประสิทธิ์ ซึ่งพี่วิทย์ได้เมตตาส่งมาทางไปรษณีย์เพื่อให้ผมไว้คุ้มครองตัวเอง ซึ่งผมและครอบครัวมีความรักและเคารพศรัทธาในพระองค์ท่านเป็นอย่างมาก คุณลองคิดดูสิว่า รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วมันลื่นไถลจากเมือกปลาสลิดจนพลิกคว่ำหมุนเคว้งอยู่กลางถนนหลายตลบ แรงพลิกคว่ำทำให้รถของผมพุ่งเข้าชนกับเสาหลักกิโลเมตร และความแรงยังทำให้หมุนพุ่งเข้าชนกับป้ายบอกทาง สภาพรถของผมพังยับเยินทั้งคัน จนต้องใช้รถสไลด์ลากกลับมาที่อู่แบบนี้ อีกทั้งรถที่วิ่งตามกันมาด้วยความเร็วพอๆกันกับรถของผม มีทั้งรถสิบล้อ รถบรรทุก รถเก๋งอีกหลายสิบคัน กลับสามารถขับหลบรถของผมผ่านไปได้ทุกคัน โดยไม่มีการเฉี่ยวชนกับรถของผมแม้สักคันเดียว ทั้งๆที่อุบัติเหตุรถชนกัน รถพลิกคว่ำแล้วชนกันก่อนหน้าผมทั้ง สิบสี่ ราย มีคู่กรณีกันทุกราย ผมและภรรยาสามารถรอดตายมาได้โดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ ทั้งๆที่แรงกระแทกของรถที่ตีลังกามันรุนแรงจนหมุนไปชนกับหลักกิโลแล้วป้ายบอกทาง ทั้งยังรอดจากการโดนรถชนซ้ำจากรถที่วิ่งตามกันมาด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ผมถือว่าผมและภรรยาโชคดีมากที่รอดตายจากอุบัติเหตุครั้งนี้มาได้ ผมและภรรยาเชื่ออย่างสนิทใจว่าการที่พวกเรารอดตายได้ในครั้งนี้ ก็เพราะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะพระบารมีแห่งเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ รุ่นกรุงธนบุรี เนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติ ที่ผมห้อยติดคออยู่ตลอดเวลาอย่างไร้ข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นครับ คุณประนอมพุ่มสงวน กล่าวในที่สุด สำหรับสถานที่ตั้งศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด ปากซอยวังเดิม สาม ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เปิดให้พี่น้องประชาชน ผู้เคารพและศรัทธาในพระองค์ท่าน กราบไหว้ขอพรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบญจมาศอักษรนิต แก่นแก้วออนทัวร์บายกระชอน รายงาน